สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขยายขวัญให้มาครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ เข้าที่ ห้าหนึ่ง ตรงๆนะครับ นี่ครับ เข้าที่ ห้าหนึ่ง ตรงๆนะครับ เด่นหนึ่งครับ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ครับ นี่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ไหนหนาวบ้างครับผมบ้านผมก็ถือว่าสองมือมานี่ครับผมอากาศหนาวครับผมเนาะลมแรงครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมเนาะจะเดินทางไปที่ห้วยไร่อิลีน่าครับผมเนาะไปเที่ยวครับผม หลังจากเมื่อวานครับผมเนาะไปซื้อบัตรมาครับเมื่อวานครับ ไปซื้อบัตรมาแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผมเนาะแม่น้องคำแพงครับทำกับข้าวครับ แม่น้องคำแพงทำกับข้าวอะไรกินเนาะทำกับข้าวอะไรกินจ๊ะ
อืม
ทำอะไรกินวันนี้นะ
เจียว
หืม
เจียวขี้ปลา
เจ้าอีกแล้วนี่ครับ
เจียวอันนั้นน่ะ
นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ต้มอะไรเนี่ย
แกงผักต้มดูกหมูจะแกง
ต้มกระดูกหมู
นี่จะแกงใส่หมากกระดอมหมากกระดอมน้องสาวฝากมาให้เน่าหมดเลยเหลือได้แค่นั้น
อ๋อ อะไร อะไรกระดองอะไร
หมากกระดอม
นี่กระดอม
หมากกระดอม
ไหนกระดอมนี่เหรอ
อืม
มามามาจากไหนอ่ะ
น้าพิมพ์ฝากมาให้มันเน่าหมดเหลือแค่นั้น
อ๋อ
มันนาน
ไม่เคยเห็นเลยกระดอม
คล้ายๆบวบกินแล้วก็คล้ายๆบวบคล้ายๆอันนี้แหละมันหอม
นี่ครับ มากระดอมของผมเนาะ
อันนี้จะเป็น
นี่ห้องครัวครับผมเนาะหลังบ้านครับ
ทรงเครื่องทรงเครื่อง
ห้องครัวหลังบ้านก็สกปรกนิดนึงครับผมเนาะกำลังทำกับข้าวอยู่นี่ครับ
เครื่องในปลา สกปรกดอกซับนี่นะสะอาดแล้ว
สะอาดอะเนาะทำนี่เนาะ
อืม ซับนี่ก็สะอาดแล้ว
แมนแม่ครัวหัวป่า
ไปนู่น
เดี๋ยวคืนนี้ไปไหนเราคืนนี้น่ะ
ไปห้วยไร่อีลีน่า
ห้วยไร่อิลีน่า
เมื่อคืนนี้ไปเมื่อวานนี้ไปแล้วไม่ได้เตรียมตัวไปคิดว่าจะไม่ได้บัตรไปดูเชิบเชิบเฉยๆก็เลยได้บัตรวันนี้จะเตรียมตัวไปเลย
แมน วันนี้ เตรียมตัวไปครับผมประมาณสี่หาโมงแรงครับผมเนาะเตรียมตัวไปครับ
เนี่ยหาโมงแรง
วันนี้ไปเที่ยว
วันนี้ก็เห็นนะเห็นเห็นห้วยไร่
คอนเสิร์ต เห็นมีกล้องเตะฟุตบอลเมื่อวานเนี่ย
เห็นกล้องห้วยไร่เตะฟุตบอล
แมนเมื่อวาน
แล้วก็ยิวแฟนของเจนนี่ถ้าหมดได้หมดถ้าสดชื่น
อ๋อ ผมไม่รู้จักเลย
ยิวหล่อมากเลย
เออผมไม่รู้จักเลยนะ
ยิวหล่อมากเลยนะหล่อกว่าตัวจริงในกล้องอีก
หล่อสู้ผมไม่ได้หรอก <laughs> นี่ครับเป็นน้องคำแพงครับผมเนาะทำกับข้าวโอเคครับผมเนาะ คลิปนี้ครับเลขยายขวัญนะครับนี่ครับ เข้าที่ห้าหนึ่งตรงๆนะครับ นี่ครับวิ่งหนึ่งบนล่างสี่หนึ่งห้าหนึ่งเน้นที่ห้าหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าอากาศตอนนี้ครับผมเนาะหนาวครับผมบ้านผมหนาวมาสองสามมือแล้ว ปกติอากาศจะเย็นนะครับผมเนาะเย็นเฉยๆครับไม่มีลมครับแต่ว่าสองสามวันมานี้ลมแห้งครับผมเนาะ ลมแรงมากครับ ที่ไหนหนาวบ้างครับเมื่อคืนครับผมเนาะมีใครได้ไปบ้างครับที่ห้วยไร่อารีนาครับผมเนาะ ห้วยไร่อีลีนาครับผม <laughs> เดี๋ยวคืนนี้จะพาน้องคำแพงไปเที่ยวจะข้าวครับผมเนาะ เดี๋ยวก็กลับมาครับผมเพราะว่าจากบ้านผมไปก็ถือว่าบ่ไกลครับผมเนาะประมาณ ห้าสิบหกสิบโลครับผมเนาะจากที่บ้านผมไปที่ ห้วยไร่อีลีนานะครับไม่ไกลนะครับประมาณไม่เกินหกสิบโลนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปบนนอนขึ้นครับผมเนาะกลับมานอนบ้านครับ บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาเอาแนวทางของยายขวัญพา เอฟ ซี ทางช่องมาเอาแนวทางเลขยายขวัญให้มานะครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ปู่ให้มาครับผม เจ็ดแปดไม่เข้านะครับแต่ว่าอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะยายขวัญให้มาครับเดือนหนึ่งบนล่างครับให้ที่ สี่หนึ่งห้าหนึ่งครับเน้นที่ห้าหนึ่งนะครับเลขออกล่างครับห้าหนึ่งครับผมเนาะ นี่ครับ เข้าที่ห้าหนึ่งตรงๆนะครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับผม งวดนี้ได้มาแล้ว ก่อนอื่นครับผมเนาะมี เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาหลายคนมากพระหัตถ์ทำไมไม่เห็นของเลขวิ่งสงขลาเลยงวดนี้ครับ พันถามมาครับผมเนาะ เลขวิ่งสงขลาครับนี่ครับ บนวิ่งที่เจ็ดล่างวิ่งที่สามนะครับบนวิ่งที่เจ็ดครับล่างวิ่งที่สามนะครับ งวดนี้ให้มาครับนี่ครับ บนครับหกเจ็ดเก้าเม็ดเดียวครับหกเจ็ดเก้าเม็ดเดียวนะครับตัดเล่นสองตัวครับหกเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็หกเก้านะครับล่างครับสามเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะครับ นี่ครับผม ล่างครับสามเจ็ดตัวเดียวเน้นๆนะครับ แคปหน้าจอนะครับผม ของ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูเลขยายขวัญดีกว่าครับผมเลขยายขวัญได้มาแล้วครับ เลขยายขวัญครับห้าหนึ่งตรงๆนะครับ เลขเจขวัญครับห้าหนึ่งตรงๆนะครับ ห้าหนึ่งตรงๆงวดนี้ให้มาครับ เด่นที่ห้าครับบนล่างครับ เด่นที่ห้าครับบนล่างครับ เด่นห้าบนล่างนะครับ จับคู่ให้สองคู่นะครับจับคู่ให้สองคู่นะครับผมเนาะ จับคู่ให้สองคู่นะครับ นั่นก็คือครับ ห้าสาม ห้าห้านะครับห้าสามกับห้าห้านะครับนี่ครับผม ห้าสามกับห้าห้านะครับเน้นที่ห้าห้านะครับนี่ครับ ให้มาสองคู่ครับห้าสามกับห้าห้านะครับ งวดที่แล้วให้มาสี่หนึ่งห้าหนึ่งเลขออกห้าหนึ่งตรงๆนะครับผม ลงวันที่สิบเจ็ดครับ ทับหนึ่งทับหก แปดครับ นี่ครับผมเนาะ เลขยายขวัญได้มาแล้ว มาให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ มาแคปหน้าจอเอานะครับเลขยายขวัญนะครับผม งวดที่แล้ววิ่งหนึ่งบนล่างครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งเข้าที่ห้าหนึ่งตรงๆครับงวดนี้เด่นห้าบนล่างครับให้มาครับห้าสามห้าห้าเน้นที่ห้าห้าครับผมเนาะ นี่ครับ โอเคครับผม อันนี้เอาออกมา งวดนี้เลย ห้าห้านะครับ ก็ถือว่าให้แปลกมากครับผมเนาะเด่นที่ห้าห้าครับไม่มีสำนักไหนให้ห้าห้านะครับผมงวดนี้นะครับ แล้วก็มาแถมแถมดีกว่ามา แถมที่ผมลงคลิปไปดีกว่า สรุปหลักสิบล่างมาเมื่อวานนี้ผมลงคลิปไปแล้ว แต่ว่า เอฟ ซี ทางช่องบางท่านนะครับยังไม่เห็นนะครับ แม่สระบุรีหนึ่งกับสองครับ แม่สารคามสามกับหกปู่สามแปดหนึ่งสองห้าครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับสองสามหกครับ พหัสของผมเองครับเก้าหนึ่งสองครับ เอฟ ซี โคราชครับสองเม็ดเดียวครับผมเนาะจากหกสำนักเด่นที่สองครับผมเนาะชนกันที่สอง ห้าสำนักนะครับ งวดนี้ครับสรุปหลักสิบล่างครับเด่นที่สองหรือว่า อ่า เด่นล่างครับผมเนาะผมว่าเป็นหลักหน่วยก็ถือว่าได้ครับผมเนาะเพราะว่ามาหลักหน่วยก็บ่อยนะครับมาหลักสิบก็บ่อยนะครับผมเนาะนี่ครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปสรุปหลักสิบล่างมาประมาณสี่หางวดหลังสุดนี้ก็ถือว่า ยังไม่พลาดนะครับยังไม่พลาดนะครับผม นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ มาเอาของยายขวัญครับแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ของป้านีครับผมเนาะของป้านี เก้าศูนย์สองสามหกเจ็ด ครับ เก้าศูนย์สองสามหกเจ็ด นะครับ โอเคครับ กับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องอีกนิดนึงครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับแล้วก็ Facebook ก็ปลอมเยอะมากครับผมเนาะอย่าไปหลงเชื่อนะครับติดตามได้ช่องทางเดียวนะครับนั่นก็คือครับทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าพหัส channel ก็จะขึ้นนะครับทาง YouTube ครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ